นี่ อันนี้ก็เป็นกิ่งท่อนสองท่อนแรกไปแล้ว มันก็มีกิ่งแตกมาเพราะฉะนั้นกิ่งมันจะแก่แล้วนะ
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็ยังมาคุยกันที่ มะเดื่อฝรั่งอีกนะครับ ก็ คงจะมีคำแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ว่าการจะเลือก กิ่งตอนมะเดื่อฝรั่งเนี่ย นะครับ สำหรับมือใหม่จริงๆเนี่ยควรจะเลือกประเภทไหนถึงจะมีโอกาสรอดนะครับ แค่โอกาสรอดนะครับไม่ใช่ไม่ใช่รอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าระดับมือโปรยังทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับ ครับ ก็วันนี้ที่จะมาแนะนำเนี่ยก็เป็นการเลือกซื้อกิ่งตอนมะเดื่อฝรั่งนะครับ สำหรับมือใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับมือเก่าๆนี่คงไม่ใช่เป็นปัญหาละ มีประสบการณ์นี่ จะกิ่งตอนแบบไหนก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรใช้ได้หมดนะครับ ก็จากที่เรา เห็นอยู่นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ มีการนิยมปลูกมะเดื่อฝรั่งกันอย่างค่อนข้างแพร่หลายนะครับแล้วก็ มันก็จะมีการนำกิ่งตอนเนี่ย เป็นตุ้มนะครับ ออกขายอยู่ทั่วไปนะครับตามเพจต่างๆหรือตาม ช่องทางหลายๆช่องทางนะครับทั้งอินเทอร์เน็ตทั้ง ที่เราไปสามารถไปซื้อได้จากที่ต้นที่สวนอะไรก็แล้วแต่นะครับก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ มีหลากหลายนะครับ มีทั้ง ตุ้มขนาดใหญ่ตุ้มขนาดเล็กหรือกิ่งใหญ่กิ่งเล็กกิ่งตอนที่มัน อ่อน หรือกิ่งแก่ๆก็แล้วแต่ก็มีเยอะแยะหมดครับ มีให้เลือกหลากหลายทีนี้ก็เกิดปัญหาว่า แบบไหนที่มีโอกาสสำหรับมือใหม่มากที่สุดนะครับ เพราะว่าที่เขาขายเนี่ยมันก็ขายทั้งหลากหลายเขาไม่ได้เจาะจงว่า เฉพาะมือใหม่นะซื้ออันนี้เฉพาะมือผู้เชี่ยวชาญแล้วซื้อนี้นะครับ มันก็รวมๆกันอยู่ ทีนี้ก็อยู่ที่ผู้ซื้อครับต้องไปพิจารณาเอานะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็คงมีคำแนะนำนะครับ ให้สำหรับมือใหม่โดยเฉพาะนะครับ ว่า ควรซื้อกิ่งตอน แบบไหนนะจะมีโอกาส เอาไปอนุบาลแล้วมีโอกาสรอดสูงที่สุดนะ ครับก็ไอการตอนกิ่งเนี่ยมันก็ ตอนได้ทั้งนั้นครับทั้งกิ่งอ่อนกิ่งแก่ ไม่มีปัญหานะครับสามารถตอนได้หมดแล้วก็ การที่จะไปอนุบาลเนี่ย ถ้ามีประสบการณ์มันก็มีปัญหาอะไรนะครับใช้ได้หมด ว่าจะกิ่งอ่อนกิ่งแก่นะครับ เนี่ยให้ดูเนี่ยอย่างผมเนี่ยอันเนี้ย อันนี้มันเป็นต้นออสเตรเลียนะครับผมจะ เอาตัวนี้ทำตอเดี๋ยวจะหากิ่งพันธุ์ดีมาเสียบตรงนี้ เพราะจะเอาพันธุ์เทพมาเสียบผมก็เลยตอนออกซะ ซึ่งกิ่งมันก็ ยังไม่แก่นะครับ เนี่ยเพิ่งจะเขียวนี่เพิ่งจะเปลี่ยนสีนิดเดียวนะครับ แต่ว่าผมจะต้องใช้ตอผมก็เลยตอนออกไปซะ นะครับซึ่งอันนี้มันก็มีปัญหาอะไรผมก็สามารถที่จะไปอนุบาลให้รอดได้นะครับเพราะผมทำมาค่อนข้างโอเคแล้วซึ่งผู้มีประสบการณ์ก็ทำได้นะครับอนุบาลสักระยะหนึ่ง ก็ไม่ยากนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นปัญหาสำหรับมือใหม่นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ อาจจะยากนิดนึงสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคยเพราะว่า ยิ่งกิ่งอ่อน โอกาสยิ่งเน่าง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมีคำแนะนำเลยนะครับว่า สำหรับมือใหม่ถ้าจะเลือกซื้อกิ่งตอนนะครับก็ควรหลีกเลี่ยงกิ่งตอนประเภทนี้เนี่ย กิ่งตอนที่มัน มีกิ่งยังไม่แก่ครับกิ่งอ่อนๆเนี่ย เนี่ยหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยครับ ถ้ากิ่งที่ตอนเนี่ยมันยังเพิ่งจะเปลี่ยนสีนะครับหมายว่าเนี่ยจากเขียวมีน้ำตาลนิดๆเนี่ยอย่างเนี้ย อันนี้ก็ถือว่า ไม่อ่อนมากนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ มือใหม่ก็ทำได้นะครับ เพียงแต่ว่าอย่าไปเอาไว้หมดนะครับเนี่ยก็ตัดออกแค่นี้ แล้วก็เลี้ยงข้างล่างนี่รอดแน่นอนครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะแก่แล้วนะครับ อันที่กลัวจริงๆคือเขียวๆ ที่อ่อนๆนี้ อันนี้ควรเลี่ยงเลยนะครับมือใหม่ สำหรับมือใหม่ควรเลี่ยงกิ่งประเภทนี้นะครับ เลี่ยงเด็ดขาดเลยไม่งั้นโอกาสสูญเสีย แน่นอนครับ นะครับ หรือถ้าให้ชัวร์ๆเลยก็ กิ่งขนาดนี้ไม่ควรรับ นะครับดูด้วยว่าสีเครื่องกิ่งเนี่ยมันมี เพิ่งจะเปลี่ยนสีอ่ะเพิ่งจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาลใหม่ๆเงี้ย ถ้าเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงนะครับสำหรับมือใหม่ นะครับ ถึงแม้จะมองว่ามันไม่ยาวกิ่งสั้นๆนะครับเพิ่งจะเปลี่ยนแต่ว่า สีดูสีก็รู้ว่ามันยังไม่แก่นะครับกิ่งมันค่อนข้างอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นมือใหม่เนี่ยควรเลี่ยงไปนะครับ ควรไม่ควรรับนะพูดง่ายๆ ถ้ากิ่งสีนี้นะครับดูกิ่ง แล้วจะรับแบบไหนไปดูกัน ก็ เหมือนเดิมครับกิ่งไม่ต้องใหญ่นะครับเนี่ยแก่ประมาณเนี้ยเคยพามาดูรอบ เนี่ยครับนี่ก็ถือว่าเริ่มแก่แล้วเนี่ยครับเริ่มแก่แล้วเห็นไหมครับ จากขนาดนี้ไปก็เริ่มได้แล้วนะครับหรือถ้าแก่จัดกว่านี้ยิ่งดีครับเนี่ยอย่างแก่ๆอย่างเงี้ยโอเคเลยถ้าเห็นอย่างเงี้ยชัดเจนเลยครับรับเลยไม่มีปัญหา อันนี้ก็ได้ครับ นี่ก็โอเคครับไม่อ่อนเกินไป ทีนี้ก็มาถึงว่า เมื่อรู้ว่า เอาไปแล้วคนรับไปปลูกแล้วรับไปเลี้ยงแล้วอาจจะไม่รอดแล้วเขาตอนเราทำไมคนขาย จริงๆแล้ว คนขาย มันก็ไม่ผิดนะครับเขาก็ตอนขายได้เพราะว่ากิ่งถือว่าเอาไปเลี้ยงได้มีคนเลี้ยงรอดนะครับ เพราะเขาไม่ได้เจาะจงว่าคนซื้อจะต้องเป็นมือใหม่ ก็แล้วแต่ใคร ยินยอมหมายความว่ารับได้ซื้อไปก็ต้องเสี่ยงเอาเองอันนี้ก็เรามาพูดถึงในแง่คนซื้อ นะครับว่า ถ้าเราไม่อยากจะสูญเสียนะครับ ลดการสูญเสียของเราก็ ควรเลือกกิ่งที่มันแก่ๆอย่างที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ยิ่งแก่ยิ่งดีกิ่งเนี่ย เพราะอะไรครับเพราะยิ่งกิ่งแก่เนี่ยการสะสมอาหารในกิ่งจะเยอะ ขนาดเราไปชำเห็นไหมครับไม่มีรากเลย กิ่งแก่ๆเราไปชำมันยังรอดออกรากมาได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกิ่งตอนเนี่ยถ้ามันแก่ โอกาสรอด แน่นอนอยู่แล้วครับมันก็มีสูง เพราะว่ามันมีรากมาแล้วนะครับมีรากจากต้นมาแล้ว นี่อันนี้ก็เป็นกิ่งท่อนสองท่อนแรกไปแล้วมันก็มีกิ่งแตกมาเพราะฉะนั้นกิ่งมันจะแก่แล้วนะ จริงๆแล้วนะครับ เวลาผมเลือกซื้อเนี่ย ผมแรกๆก็เอาเหมือนกันทุกท่านนะครับคือมือใหม่เหมือนกันก็คือเอากิ่งสวยๆกิ่งยอดยอด อ่อนๆพอคิดว่ามันสวยมันน่าจะรอดดีนะครับก็ไม่สนใจจะเมินกิ่งท่อนสองแต่มาปัจจุบันเนี้ยนะครับถ้าผมจะซื้อกิ่งตอนนะผมสนใจกิ่งท่อนสองท่อนสามมากกว่า เพราะอะไรครับเพราะว่ามันแก่เห็นไหมฮะเนี่ยกิ่งมันแก่แล้ว ขนาดเอาไปชำยังออกรากแล้วมันมีรากอยู่แล้วเอาไปเลี้ยง คิดว่าจะไม่รอดครับโอกาสรอดมันมากกว่าอยู่แล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็แก่แล้วนี่ผมตอนไว้ เดี๋ยวก็จะมาท่อนสองท่อนสามข้างล่างต่อนะครับ เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยนะครับถ้าไม่ต้องคิดมากคุณก็เลือก กิ่งท่อนสองท่อนสามก็ได้นะครับ ไม่ต้องเอาท่อนบนแรกเนี่ย บางเจ้าเขาก็จะตอนตรงนี้เลยนะ พอมันออกยิ่งกิ่งอ่อน การตอนจะตอนออกรากได้ไวนะ แต่ว่าการเอาไปเลี้ยงอนุบาลจะค่อนข้างยากหน่อย ยากกว่า กิ่งแก่พูดง่ายๆนะครับ ผมตอนตรงนี้จะง่ายหน่อยเดี๋ยวผมจะไปเลี้ยงก็จะแตกนี่ยอดหนึ่งนี่ยอดหนึ่ง จริงๆต้นนี้คือมันอยู่ในถัง ผมจะมาทำตอนะครับ ผมก็เลยตอนออกไปก่อน ก็เลยมีมาให้ชมเป็นตัวอย่างตัวนี้นะครับ ครับก็ไม่มากไม่มายอะไรมาถึงตอนนี้นะครับก็มีข้อสรุปง่ายๆเลยสำหรับ การเลือก ซื้อหรือเลือกเอฟกิ่งตอนสำหรับมือใหม่นะครับ ไม่พูดถึงประเด็น รากเยอะรากน้อยกิ่งใหญ่กิ่งน้อยกิ่งใหญ่กิ่งเล็กอะไรแล้วกิ่งมากกิ่ง กี่ยอดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ต้องพิจารณาอันดับหนึ่งเลยนะครับ โอกาสรอดสูงเนี่ย ขอให้เลือกกิ่งที่แก่เข้าไว้นะครับเนี่ย กิ่งแก่ๆเข้าไว้ ยิ่งแก่มากยิ่งดีครับยิ่งเป็นแบบเป็นสีขาวเลยอ่ะอย่างเงี้ย นะครับออกสีนี้เลยยิ่งโอกาสรอดจะสูงมากนี่ ถ้าไม่ได้ขนาดนั้นก็ขนาดนี้ก็เอาแล้วก็ยังดีครับ คือ เป็นไปได้พยายามหลีกเลี่ยงนะครับกิ่งอ่อนที่มีสีอย่างเงี้ย ตอนที่เป็นสีอ่อนอย่างนี้ควรหลีกเลี่ยง นะครับมือใหม่สำหรับมือใหม่นะครับควรหลีกเลี่ยงเลย เน้นนะว่ากิ่งต้องแก่ เรื่องรากก็พิจารณาไปอย่างที่เคยมีคำแนะนำไปแล้วนะครับ อันนี้พูดถึง ลักษณะกิ่งนะต้องแก่จะตรงจะคดจะโค้งอะไรไม่ต้องสนใจครับ เพราะว่า เมื่อเรารับไปแล้วเนี่ยถ้ามันรอดเรามันตัดตัดแต่งกิ่งได้นะตัดให้มันหายโค้งหายคดอะไรก็ได้ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะผมเคย ตอนกิ่งที่มันโค้งๆคดๆเลยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เอาไปจำหน่ายเพราะว่ามันไม่สวยคนซื้อมักจะไม่ชอบ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมก็เอามาปลูกเองนะครับ พอ ออกรากดีก็ตัดตอนออกอีกท่อนหนึ่งนะครับมันก็ แล้วมันแตกมาใหม่ก็สวยดีนะครับ มันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ประเด็นสำคัญอยู่ที่ ความแก่อ่อนของกิ่งนะครับจำไว้เลยนะครับว่า ยิ่งแก่ยิ่งดีนะครับกิ่งตอน เน้นเลยว่ากิ่งตอนยิ่งแก่ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าโอกาสรอดมันจะเยอะขึ้น อันนี้จากประสบการณ์ที่ เคยทำมานะครับระยะสามปีเนี่ยพบว่า ถ้าเอากิ่งอ่อนๆมาอนุบาลเนี่ยมันก็จะยากหน่อยนะครับ ถ้าทำดีๆดูวิถีพิถันหน่อยก็รอดนะครับแต่ว่าถ้ามือใหม่เนี่ยมันก็ ยากนิดหนึ่งโอกาสรอดจะยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อลดการสูญเสียเลยก็เอากิ่งแก่ๆนะครับ แก่ยิ่งแก่ยิ่งดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็คงฝากไว้แค่นี้นะครับคิดว่าคงมีประโยชน์บ้างขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ